จากความฝันสู่ความจริง นิวคาสเซิลชูถ้วยลีกคัพในรอบ เจ็ดสิบ ปี สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแสและวันนี้อยู่กับผมต้น VAR ครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ แน่นอนครับว่าข่าวใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลครับ ก็คือการคว้าแชมป์คาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพของนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับ หลังคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ของสโมสรได้สำเร็จนะครับ โดยเป็นถ้วยใบแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปี เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของสโมสรครับ สำหรับนิวคาสเซิลนั้นนะครับ ต้องฝ่าฟันเส้นทางสุดหินในการแข่งครั้งนี้ครับ โดยพวกเขานั้นเริ่มจากการเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในรอบแรก ก่อนจะไปไล่ขยี้ทีมแกร่งอย่างเชลซี เบรนท์ฟอร์ด และอาร์เซนอล จนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศที่ต้องเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูล ซึ่งลิเวอร์พูลนั้นก็คือหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดของอังกฤษครับ เพราะฉะนั้นครับสำหรับงานของนิวคาสเซิลนั้นถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะคว้าแชมป์ใบนี้ไปได้ครับ แต่ในที่สุดครับพวกเขาก็คว้าชัยชนะครั้งนี้และได้จุดประกายความสุขให้กับแฟนบอลของนิวคาสเซิลทั่วโลกครับ โดยเฉพาะแฟนๆในประเทศอังกฤษครับที่เฝ้ารอถ้วยใบนี้มายาวนานกว่า เจ็ด ทศวรรษครับ โดยบรรยากาศแห่งความยินดีนะครับได้แพร่ขยายไปทั่วทั้งเมืองนิวคาสเซิลครับ มีการจัดงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ครับ เป็นการฉลองแชมป์ครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปี ที่เต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติครับ โดยการคว้าแชมป์ลีกคัพในปีนี้นะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่การหยุดสถิติไร้ถ้วยที่ยาวนานเท่านั้นนะครับ แต่ยังสะท้อนถึงการกลับคืนสู่เวทีของสโมสรในฐานะทีมชั้นนำของอังกฤษด้วยครับ หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากและการเปลี่ยนแปลงมากมายในระดับโครงสร้างนะครับ โดยชัยชนะครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ของความพยายาม ความทุ่มเทและความเชื่อมั่น จากนักเตะทีมงานและแฟนบอลที่ร่วมกันผลักดันสโมสร ให้ก้าวข้ามขีดจำกัด และสร้างความสำเร็จในครั้งนี้ไปได้เลยครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆของนิวคาสเซิลด้วยนะครับ หลังจากนี้ครับก็ต้องมาติดตามนะครับว่านิวคาสเซิลนั้นจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์อะไรได้อีกในฟุตบอลอังกฤษก็ต้องรอไปติดตามกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากทุกท่านครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ เก้าสิบ นาที เดี๋ยว อี พี หน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกัน รอติดตามได้เลยนะครับ